กรุงเทพมหานครเปิดตัวพรรคประชากรไทยพร้อมว่าที่ผู้สมัครสสเขตและว่าที่ผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์สู้ศึกเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ โรงแรมทาวน์อินทาวน์ ถนนเลียบทางด่วน ดร.คณิศร สมมะลวน หัวหน้าพรรคประชากรไทย นายสุมิตร สุนทรเวช ประธานพรรค กรรมการบริหารพรรค ดร.ทรชน พงษ์ภควัต ประธานคณะ ทำงานพิเศษ ได้ร่วมกันแถลงข่าวพร้อมเปิดตัวคณะทำงานพิเศษทีมยุทธศาสตร์และเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสเขตและว่าที่ผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ ทั้งนี้ยังมีดาราดาวร้อยแดนหัสกรลงสมัครสสในครั้งนี้และสร้างสีสันให้กับผู้ที่มาร่วมงานในการแถลงข่าวในครั้งนี้อีกด้วย ทางด้านดร.คณิศรกล่าวว่าพรรคประชากรไทยเงียบแต่ไม่ได้หายไปไหนไม่เคยหยุดหรือทอดทิ้งประชาชนและวันนี้กลับมาแล้วมีความพร้อมในการสู้ศึกเลือกตั้งที่ถึงนี้อย่างเต็มที่ พร้อมส่งผู้สมัครสสครบทุกเขตทั้ง สี่ร้อย เขตทั่วประเทศและเน้นทุกพื้นที่ อย่างพี่น้องกรุงเทพมหานครรู้ดีว่าในสมัยของนายสมัครสุนทรเวชนั้นได้สร้างผลงานไว้มากมาย ซึ่งทุกๆรัฐบาลเองก็ได้ทำตามนโยบายเหล่านั้น ดังนั้นเราจึงมั่นใจและตั้งเป้าหมายและจับตามองเขตใหม่ๆเป็นหลัก และสสบัญชีรายชื่อเองไม่ว่าจะใช้สูตรหารอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้กังวลเราก็พร้อมสู้และมีความหวังและพร้อมเป็นผู้นำรัฐบาลพร้อมเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งนี้หากพรรคประชากรไทยได้เป็นรัฐบาลจะเดินหน้าสามมาตรการคือ หนึ่ง พัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรเป็นสินค้าเชิงอุตสาหกรรม มีกองทุนรักษาเสถียรภาพทางการเกษตรเพื่อให้ทำได้อย่างยั่งยืนไม่ขาดทุน สอง พัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรเป็นธุรกิจและ สาม พัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เน้นชาวต่างชาติท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งพรรคประชากรไทยนั้นเราไม่เป็นศัตรูกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งถ้าจะหนุนใครเป็นนายกก็คงเป็นคนของพรรคเราเองนั่นคือหัวหน้าพรรคหรือแคนดิเดตคนแรก หลังจากวันนี้ไปจะมีการ grand opening ใหญ่ๆราวๆต้นเดือนพฤศจิกายนและจะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องและจะมีการอบรมในเรื่องการหาเสียงการโฆษณาการพูดนโยบายพรรคไม่ให้ผิดกฎหมาย ทั้งนี้นายสุมิตรกล่าวว่าพรรคประชากรไทยเรานั้น ตั้งแต่ดร.คณิศรเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคและก็ช่วยฟื้นฟูพรรคให้ดีขึ้นมีสมาชิกเพิ่มขึ้นทำตามกติกาของกกต.ทุกอย่างพร้อมส่งผู้สมัครทั่วประเทศนับแต่วันนี้เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสเขตและสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคประชากรไทยพร้อมแล้วที่จะสานต่อนโยบายเพื่อประชาชนจะเรียกว่าสมัครโมเดลก็ได้และยังมีนโยบายใหม่ๆเพื่อนำมาพัฒนาใช้ให้กับประชาชนอย่างแท้อีกมากมายนายสุมิตรกล่าว อเนกธรรมใจปวินิกรรม News24 ทีวีรายงาน